สบายดี สวัสดีจ้า มื้อนี้นกสิมาสอนสาบซิปเนาะทุกคน หลังจากที่นกลงคลิปไปคลิปก่อนเนาะ นกได้สอนหยิบกีบหน้ากางเกงกับกีบหลังเนาะ กีบหลังกางเกง เสร็จแล้วเฮาก็จะมาเฮ็ดหยิบซิปหน้าเนาะ ซิปหน้ากางเกงก็จะมีอันตัวนี้ มีผ้าซิปเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาจะเอาไปแซกด้ายสามเส้นก่อน สาบซิป แล้วก็มีซิป แล้วก็มีเคมีเนาะทุกคน เคมีตัวนี้เฮาจะเอาไว้เป็นสาบซิปเนาะ มื้อนี้นกสิมารีดให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะทุกคน สอนละเอียดทุกขั้นตอนเลยทุกคน จะได้เข้าใจง่ายๆ เนาะ ไป ซิปมื้อนี้ก็จะเป็นของตัวนี้เนาะทุกคน เป็นงานเอวสูง นี่จ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนกก็จะมาสอนหยิบกระเป๋าเนาะทุกคน ของงานเอวสูงตัวนี้แหละเนาะ เฮาจะรีดเคมีใส่ผ้านี่เนาะ สาบซิปของข้างซ้ายเนาะทุกคน อันนี้เป็นกางเกงของข้างซ้ายเนาะ ถ้าเป็นอันนะมันก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างซ้าย เฮาจะหยิบรีดใส่ข้างซ้ายเสมอเนาะ ข้างขวาก็จะเป็นฝั่งซิป เลยจากแตกมาหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน น้อยหนึ่ง นี่เนาะ เลยผ้าไปหน่อยหนึ่ง หลังจากรีดติดแล้ว เฮาก็จะไปแซกด้ายฟูก่อนเนาะทุกคน หลังจากที่เฮารีดข่มไว้แบบนี้ก่อนเนาะทุกคน แล้วเฮาก็สามารถ เทคนิคง่ายๆ ก็คือเอาหนังสือพิมพ์มาไว้ข้างบนแล้วก็รีดได้ก็ได้เนาะทุกคน มีสองแบบ ติดแล้วจ้า ไปแซกกันเนาะบัดนี้ ฝั่งนี้นกจะแซก นี่มันจะมีแตกมาอยู่นี่เนาะทุกคน เฮาจะแซกเหลือประมาณตีน PR เหลือประมาณนี้เนาะ ประมาณนิ้วหนึ่งไว้ เดี๋ยวไปแซกกันทุกคน ไป แซกจากด้านนอกกางเกง แซกຈາກເປົ້າເນາະທຸກຄົນ ขึ้นมาด้านบน ຢຸດ ອວຍເນາະ ນີ້ຈ້ະ. ແຊກກັນຫຼຸຍສາບ. ຝັ່ງຊິບເຮົາຈະຕັດອອກເນາະທຸກຄົນ ເຂົາຈະຕັດມາເທົ່າກັນແບບນີ້ ເທົ່າກັນກັບຂ້າງເບື້ອງນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໃຊ້ເບິດ ເຮົາຈະຕັດຜ້າຖິ້ມໃຫ້ເຫຼືອປະມານນິ້ວໜຶ່ງ. ແຊກຈາກຝັ່ງຂ້າງນອກຄືກັນເນາະ. ນີ້ຈ້ະ ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ດຽວນ້ອງເອົາໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ ຫຼັງຈາກເຮົາແຊກຕົວນັ້ນແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາແຊກສາບຊິບກັນເນາະ. ນີ້ຈ້ະ ສາບຊິບ ເຮົາຈະ ຫົວທາງນີ້ຈະໃຫຍ່ກວ່າທາງລຸ່ມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຈະແຊກສຽງໆລົງມາ ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ດຽວໄປເລີ່ມທຳຊິບກັນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປແຊກຊິບມາສາມເສັ້ນມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເຮົາຈະມາວາງດ້ານດ້າຍຟູດ້ານໃນເນາະ ແລ້ວກໍຈະເອົາຊິບໃສ່. ຊິບຈະເອົາດ້ານລ່າງ ດ້ານລ່າງເປັນຫຼັກເນາະ ວາງໃຫ້ເຫຼືອໄວ້ປະມານນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍຈະເນົາຊິບໄວ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ເຢັບເນົາປະໄວ້ກ່ອນ. ຫຼັງຈາກເນົາປະໄວ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາເອົາຂ້າງທີ່ບໍ່ມີເຄມີເນາະ ຂ້າງທີ່ເຮົາຕັດມາຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ ຈັບສ່ຳແຕກທີ່ເພິ່ນແຕກມາໃຫ້. ຝັ່ງນີ້ກໍຈະຈັບສ່ຳກັບແຕກເນາະ ແຕກເປົ້າ ມາວາງເປົ້າໃຫ້ມັນເທົ່າກັນເນາະທຸກຄົນ. ຂ້າງລ່າງ ຂ້າງບົນກໍຈະພໍດີເທົ່າກັນເນາະ. ເຮົາຈະຫຍິບຊິບຕົວນີ້ ດຶງລົງມາກ່ອນເນາະ. ຫຍິບລິມມາ ເສັດແລ້ວເຮົາກໍຈະເອົາຊິບຂຶ້ນໄປ. ໃສ່ຕີນຜີຂ້າງດຽວໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ຕົວນີ້ ນີ້ຈ້ະ.
ເຮົາຈະເຢັບປະໄວ້ກ່ອນແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ອີກຂ້າງໜຶ່ງ. ເສັດແລ້ວເຮົາກໍຈະເອົາທັງແທ້ກັບທັງແທ້ປະກົບກັນເນາະທຸກຄົນ. ຈັບແຕກ ຝັ່ງແຕກກັບແຕກຊົນກັນເນາະ. ຫຼັງຈາກຈັບໃຫ້ມັນເທົ່າກັນແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາວາງໂຕນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ເບິ່ງຕາມຊິບນີ້ເນາະ, ຊິບຈະວາງໃຫ້ມັນເລີຍແຕກມາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ, ປະມານນີ້. ເຮົາຈະເນົາໄວ້ກ່ອນ. ຈ້ະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເນົາຕິດກັນໄວ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາປີ້ນມາຂ້າງເບື້ອງນີ້ ຂ້າງຊິບ. ປະມານເຄມີທີ່ເຮົາລີດໄວ້ເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກເຮົາລີດໄວ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາຈັບເປົ້າກັບເປົ້າໃຫ້ມັນຕົງກັນ ແລ້ວເຮົາກໍຈະເຢັບມາດ້ານໜ້າເນາະ ແບບນີ້. ນີ້ຈ້ະ ມຸມສູງ. ເສັດແລ້ວເຮົາກໍຈະກັບມາຝັ່ງນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຈ້າ ໃກ້ຈະແລ້ວແລ້ວຈ້າ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເຢັບແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາປັດຊິບ ສາບຊິບຂ້າງໃນນີ້ເນາະ ໄປດ້ານຝັ່ງເບື້ອງນີ້. ນົກຈະມີບລັອກຂອງສາບຊິບເນາະທຸກຄົນ ແບບນີ້ ສາມາດຕັດມືເອົາກໍໄດ້ທຸກຄົນ. ຈຽນມາແບບນີ້ ວາງໄວ້ກ່ອນ. ຖ້າບໍ່ມີບລັອກມັນຈະເຢັບຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຈະໄລ່ຕາມຂອບຂອງກະດາດຂອງບລັອກຂອງເຮົາເນາະ ລົງໄປ. ມືຂ້າງນີ້ເຮົາຈະປະຄອງໄວ້ ຈັບເບິ່ງ ຕົງນີ້ມັນຈະມີຊິບເນາະ ຂໍ້ຕໍ່ຂອງຊິບ. ມັນຈະຫຍິບໄປຕາມໂຄ້ງ.
นี่จ้ะ ดูกเฮาจะปัดมาด้านนี้เนาะทุกคน จะเย็บริมมาเรื่อยๆ เนาะ จะประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ สาบซิป เสร็จแล้วจ้า และนกก็จะตัดส่วนนี้ออกเนาะทุกคน นี่จ้ะ ง่ายๆ เนาะจ้าทุกคน ข้างในก็จะประมาณนี้จ้ะ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง อันนี้เป็นฝั่งข้างหน้าเนาะทุกคน บัดเวลาเพิ่นไปรีดแล้วมันก็สิเรียบสวยเนาะ สำหรับคลิปนี้นกก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน คลิปหน้านกจะมาสอนวิธีการต่อเข้าข้างเนาะทุกคน เข้าข้างระหว่างชิ้นหลังกับชิ้นหน้าเนาะ แบบนี้ ชิ้นหลังกับชิ้นหน้า เฮาจะมาเข้าข้าง แล้วก็จะมาม้วนซายกันเนาะทุกคน เข้าข้างหยิบเป้า แล้วก็จะมาม้วนซายกันเนาะ จ้า สำหรับวันนี้ก็สบายดีจ้า ฝากติดตามหน่อยเด้อ คลิปต่อไปนกจะมาเฮ็ดกระเป๋า สอนเฮ็ดกระเป๋านำสองข้างเนาะทุกคน แล้วก็เข้าขอบ บ่ได้ต่อเอวตรง ตัวนี้เป็นงานเอวสูงเนาะทุกคน สวัสดีจ้า